สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้จะพามาไหว้แม่ตะเคียนวัดภูสำเภาทองนะครับผม ครับ แม่ตะเคียนทองนะครับผม วัดภูสำเภาทองนะครับ สิมาเสี่ยงโชค เสี่ยงเซียมซีเบิ่งนะครับ ว่าจะได้เซียมซีเบอร์ใดนะครับผม เบิ่งไปนำกันครับ ครับ เป็นไม้ตะเคียนใหญ่นะพี่น้อง นะครับ เป็นเหง้าไม้ตะเคียนใหญ่นะครับ ครับ โอ้ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องเฮาเสี่ยงเซียมซีเบิ่งนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยครับ จุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ ไหว้องค์แม่ตะเคียนก่อนนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ